บุญที่ทางรายการคุยไปแจกไปสร้าง แล้วก็บุญศีลทานภาวนา ที่ดิฉันได้สร้างมาในทุกภพทุกชาติจนถึงชาติปัจจุบัน ขอให้บุญนี้จงไปรวมตัวกับบุญของทุกท่าน แล้วก็ไปตัดรอนวิบากกรรมของทุกท่านนะคะ จากนี้ไปขอให้ทุกท่านเนี่ยพบกับทางหลุดพ้น เกิดปัญญา มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงนิพพานในชาตินี้คำว่าไม่มีและความทุกข์อย่าได้ปรากฏนะคะ และขอให้พลังพีระมิดนี้จงส่งผลทำให้ท่านเนี่ยหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งทางกายทางใจทำให้มีความสุขทั้งทางกายทางใจ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ร่วมกัน ท่านคงจะได้มาร่วมก่อสร้างมหาพีระมิดแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นสถานที่ที่จะเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยแล้วก็ของโลกด้วย ซึ่งต่อไปก็จะมีคนมาศึกษาดูงาน มีคนมารับพลังพีระมิดเพื่อบำบัดความทุกข์ทางกายทางใจ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการซื้อสาหร่ายสเปรูลิน่าของโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดานะคะ ก็หาซื้อได้ที่ร้านโกลเด้นเพลส ร้านภูฟ้า ร้านโครงการหลวงอื่นๆ ถ้าหาไม่ได้จริงๆ ก็จะซื้อจากทางรายการคุยไปแจกไปก็ได้นะคะ ซึ่งเงินรายได้ทั้งหมดเราจะนำไปน้อมเกล้าสร้างบุญกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่ผ่านมาเราได้นำไปน้อมเกล้าถวายมูลนิธิชัยพัฒนา 40,000 บาท และล่าสุดนะคะ ก็ได้นำไปซื้อแอร์จำนวน 2 เครื่อง น้อมเกล้าถวาย โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา ภายในอาคารสำนักงานขาย แล้วก็อยู่ในพระราชฐานพระราชวังดุสิตนะคะ ซึ่งเงินรายได้ครั้งล่าสุดเนี่ยไม่พอท่านผู้ชมคะ เราจึงได้นำเอาเงินรายได้จากที่ท่านผู้ชมได้ซื้อพาเมล่าจากทางรายการเนี่ยไปสมทบจนครบ 89,770 กว่าบาท เพื่อติดตั้งแอร์ได้ครบ 2 เครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาล เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถือเป็นเนื้อนาบุญที่ประเสริฐสุดนะคะ ก็จะทำให้ทุกท่านมีทรัพย์ไม่ฝืดเคือง มีแต่ความสุขความเจริญทั้งชาตินี้และชาติหน้า ที่มาจาก ยะลาบวกมาอีก 100 ค่ะ
โมทนาบุญกฐิน
อันนี้ปัจจัยก็ 50,000 บาท จะช่วยสร้างห้องน้ำศาลาปฏิบัติธรรมนี้มอบให้มูลนิธิ
อันนี้มูลนิธิ
ดร.อาจองค์ 10,000 บาท
อันนี้ เดี๋ยวเขาจะออกใบเสร็จให้นะฮะเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ช่วยเหลืออาจารย์ที่ว่าเดือดร้อน 5,000 บาทค่ะ ในวันนี้รวมมาได้ทั้งหมดเป็นเงิน 50,000 บาทค่ะ รถยนต์ Mercedes-Benz ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นรถที่ดิฉันได้ถวายกับหลวงพ่อเสงี่ยมโอภาสีนะคะ ตั้งแต่ปี 2536 นะคะ ปัจจุบันนี้ท่านก็ยังใช้อยู่นะคะ ยอดเงินนะคะ ก็ได้ 40,000 บาท
นี่แปรรูปมาจากสาหร่าย
อันนี้
โนเก่งมาก
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สามารถ
แล้วก็หวังว่าในปีต่อๆไปอาจารย์ก็คงจะ ทำงานตรงนี้ถวายให้กับโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดาไปตลอด
ค่ะ ค่ะ
1,009,999 บาท
คุยไปแจกไปชอบแจกค่ะ ขอถวายพระอาจารย์ไปใช้เป็นบอดี้โลชั่นแล้วก็สบู่ เสริมพลังปราณพลังมโนธาตุรวมทั้ง มีคนที่ฝากมาที่เจาะจงอยากจะทำบุญกับพระอาจารย์ด้วยรวมกันมานะคะ หนูรวมไว้ในนี้หมดเลยทั้งหมด 35,000 ค่ะพระอาจารย์
ด้วยอานุภาพบุญที่คุณโยมได้ ถวายในสิ่งที่มีประโยชน์แก่มวลมนุษย์
ค่ะ
และปัจจัยนี้ อาตมาก็จะ เอาไป เกี่ยวกับด้านงานพระพุทธศาสนา
ค่ะ
จงเป็นภาวะปัจจัยให้คุณโยมและ คุณโยมทั้งหลายที่ได้รับได้ชมในรายการ และมีส่วนร่วมบางคนก็ เอาฟ้าทลายโจร มาขอให้คุณโยมทั้งหลายจงมีสติปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมทั้งหลายทั้งปวงได้มรรคผลนิพพานใน ปัจจุบันชาติทุกท่านทุกคนเทอญ
อธิษฐานจิตไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกโศกโรคภัยนี้หาย เชิญค่ะ เอาไปอะไรมาบ้างคะ เอาใส่ให้ครบทั้งเก้าลงไปเลยนะคะ แล้วที่เหลือก็เหลือเก็บไว้ด้วยนะคะ ปรารถนาอะไรให้อธิษฐานจิตเลยนะคะ พลังพีระมิดเป็นพลัง ไปน้อย
มาค้นมา
มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะ